เมื่อค้นดูในสวนนะครับ ก็ได้หลายต้นเหมือนกันนะครับ เหมือนนะครับมะนาวมะกรูดของเรานะครับเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะโฟกัสนะครับ จะจัดกระถางให้เขาใหม่นะครับและจัดพื้นที่ ดูแลนะครับแล้วก็จะ เอาจริงเอาจังเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตแล้วนะครับสำหรับปีที่2ของการทำ เกษตรยูทูปของเรานะครับ
เกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับ
จะรวบรวมต้นมะนาวที่ ตอนแล้วก็เอาลงกระถางแล้วก็กระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่สวนนะครับ จะรวบรวมไว้นะครับเพื่อที่จะ ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มะนาว นะครับที่เราตอนไว้ก็หลายต้นเหมือนกันครับเห็นไหมครับเอามาหมกไว้ ตามพื้นที่ในสวนนี้นะครับ มีลูกแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวจะต้องโฟกัสหน่อยนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับมะนาวที่เราตอนมาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นการรวบรวมครับ
นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ
ที่เรา ตอนแล้วก็เอามา หมกไว้นะครับในสวนยังไม่มีเวลาที่จะจัดนะครับ ก็รวบรวมนะครับวันนี้เป็นการรวบรวม วันนี้มะกรูดครับวางไว้ก่อน เอามาหมกไว้จน เรียบร้อยครับ ตายนะครับไม่เป็นไร ทิ้งไปก่อนนะครับ มาดูต้นนี้ดู ครับมะนาว100 เม็ดด้วยครับ ตอนมาไว้นานแล้วนะครับ สำหรับต้นนี้ก็คือ มะกรูดครับ เราตอนมาไว้นะครับ ก็จะ รวบรวมเหมือนกันครับมะกรูด ต้นนี้กระถางใหญ่เลยนะครับ โอ้มีกระเพราขึ้นมาด้วย เมื่อค้นดูในสวนนะครับก็ได้หลายต้นเหมือนกันนะครับ เหมือนนะครับมะนาวมะกรูดของเรานะครับ เราก็ตอนวันละนิดวันละหน่อยนะครับจนลืมไปนะครับเอามาหมกไว้ในสวนเดี๋ยวเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะโฟกัสนะครับ จะจัดกระถางให้เขาใหม่นะครับและจัดพื้นที่ ดูแลนะครับแล้วก็จะ เอาจริงเอาจังเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตแล้วนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ จะทดลองทำให้เขาออกนอกฤดูนะครับ เพิ่มปุ๋ยนะครับ จะเน้นที่ผลผลิตแล้วนะครับสำหรับปีที่2ของการทำเกษตร YouTube ของเรานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็นที่วางเกี่ยวกับ กระถาง กิ่งตอนมะนาวนะครับ จะเป็นโซนของมะนาวนะครับ ตอนนี้ไล่เรียงดูแล้วก็ประมาณ10ต้นนะครับ เริ่มจากต้นใหญ่นี้นะครับ แล้วก็มาต้นเล็กนะครับทั้งที่ยกมาเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวจะปรับ กระถางด้วยนะครับให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มดิน เพิ่มปุ๋ยนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกในที่กว้างๆก็ยังมีลูกเลยนะครับ เรียบร้อยครับโซน มะนาวเรานะครับ ก็ จัดเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยให้เขานะครับ วันนี้วางกระถางไปก่อนนะครับ มุมต้นมะนาวนะครับ โอเคเราจะได้ดูแลใกล้ๆหน่อยหนึ่งนะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะปรับปรุงพื้นที่เกษตร YouTube ของเราไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ พาทำสวน เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ